พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะครับเนาะฝรั่งกับพุทราครับเพื่อนครับ ฝรั่งกับพุทราอยู่หงได้ปอกครับปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ จะทำ พุทรากับฝรั่งแช่บ๊วยเนาะครับเนาะ ด้วยน้ำปรุงรส แช่บ๊วยยุ้ยหงครับเพื่อนครับ หลังจากที่ปอกแล้วก็ นำมาล้างน้ำสะอาดครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นฝรั่งที่เขาปอกแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ พร้อมที่จะเขย่าครับเพื่อนครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำบ๊วยปรุงรสของยุ้ยหงครับเพื่อนครับ1ขวดสามารถ เฮ็ดได้ถึง10กิโลเลยครับเพื่อนครับ อันนี้เขาก็ จะแบ่งเขย่าเนาะครับเนาะเป็น2รอบเนาะครับเนาะ ฝรั่งกับพุทราเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปแล้วครับ อร่อยเสร็จไม่ต้องปรุงเพิ่ม นะครับเนาะจะมีกลิ่นบ๊วย เป็นรสชาติที่กลมกล่อมครับเพื่อนครับ ครับเราก็จะใส่ฝรั่งก่อนเนาะครับเนาะ ฝรั่ง ไปทำฝรั่งก่อน ปิดฝาครับ แล้วก็เขย่า เราก็จะเขย่าไปจน สีสันของเขาสวยงามนะครับเนาะอันนี้ยังบ่เนียนดีครับเพื่อนครับเขย่าไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เขย่ามาได้สักพักหนึ่งครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับฝรั่งแช่บ๊วยนะครับเนาะ ฝรั่งแช่บ๊วยครับ เดี๋ยวเราจะเขย่าพุทราต่อเลยเนาะครับเนาะ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเนาะครับเนาะว่าเนี่ยครับ ใน เขย่าฝรั่งแล้วเสร็จเนาะครับเนาะอยากจะเฮ็ดบักม่วงหรืออยากจะเฮ็ดพุทราต่อเอาน้ำเก่าของเขาเนี่ยเขย่าได้บ่เนาะครับเนาะ อันนี้ พี่ผมบ่แนะนำเนาะครับเนาะเพราะว่าความอร่อยของเขาก็ จางไปแล้วครับเพื่อนครับจางไปแล้วมันก็จะบ่อร่อยเท่า ที่เฮาเป็นน้ำหัวเชื้อใหม่เนาะครับเนาะเพราะฉะนั้น ถามยุ้ยหงมาว่าเก็บไว้เอาไว้เฮ็ดใหม่ได้บ่จังซี่เนาะครับเนาะยุ้ยหงแนะนำว่า บ่ต้องเก็บไว้เนาะครับเนาะเอาทิ่มไปเลยเนาะครับเนาะเฮาก็เอาน้ำใหม่เลยครับมาเขย่าใหม่เลยเนาะครับเนาะ บ่ต้องเก็บไว้ครับ ครับหลังจากที่เขย่าฝรั่งเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ก็ที่เหลือเฮาก็จะมาเขย่าพุทรากันเลยครับเพื่อนครับ เทลงไป มะม่วงแช่บ๊วย พุทราแช่บ๊วย แล้วก็ฝรั่งแช่บ๊วยกะสูตรเดียวเลยเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงสามารถทำได้ในสูตรนี้ ในขวดนี้ขวดเดียวครับเพื่อนครับ ปรุงเสร็จไม่ต้องปรุงเพิ่ม ไม่เป็นพุทราครับเพื่อนครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนครับ เขย่าครับ เราก็จะเขย่าไปจนพุทราของเรานี่สวยแล้วก็เนียนเนาะครับเนาะ ครับเพื่อนๆครับ นี่ก็พอสมควรเติบแล้วเนาะครับเนาะ หลายครั้งเติบครับเพื่อนครับ เบิ่งครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนครับ พุทราบ๊วยเนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ คลิปดีๆของยุ้ยหงครับ จั่งใดแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ยุ้ยหงก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ